ก็วันนี้นะเพื่อนมาตกปลานอกพื้นที่นะครับ ก็เรามาอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ
มันเมียนเพื่อนเลยเมียนเพื่อนก็ต้องเรียกคนไปว่ามาแล้วเนาะ
ใหญ่เมียนเมียนแม่
เมียน
เมียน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 
ทำเป็นนกเลยเมียนไม่เคยได้ด้วย
ตักตักตักครับตักเมียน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 เลย
เมียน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 
เมียนครับเมียนโอ้ยเมียนใหญ่
How the hell you doing?
โอ้
I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time.
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
I've got a lot to say,
โอ้ยตัวนี้บอดโอ้ ใหญ่ขาดมันจะเข้ากองปั๊มปั๊มน้อง สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับช่อง Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะเพื่อนมาตกปลานอกพื้นที่นะครับ ก็เรามาอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ ก็อยู่ที่กะเปอร์นะครับ หรือว่าบางเบนนะเพื่อน ก็จะเป็นเกม cast ข้างเกาะนะครับ light pop แล้วก็ light jig นะเพื่อน ครับผมก็ นี่เลย เราอยู่ที่ หาดบางเบนนะเพื่อนเป็นสะพานคู่นะ ที่นี่ผมเคยมา2 ครั้งแล้วนะเพื่อนใครที่เคยติดตาม YouTube นะ แต่ว่า ผมเคยมากับไตบุญนะแล้วเมื่อกี้ก็เจอไตบุญด้วยเพื่อนแต่วันนี้นะเราจะมาลงกับไตบังบ่าว สาครนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับไตบุญนะครับผมมากับทีมงานนะครับรวมผมเป็น3คนนะเพื่อนมีพี่ทั้ง2คนเลย ครับก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันนี้แล้วก็อุปกรณ์ผมจะใช้อะไรบ้างนะครับรอติดตามนะเพื่อน ไป ลงเลย
ลากกิโลเมื่อวานไม่ได้เลย
ครับ ได้ไหมครับ <laughs> เราลืมเอาที่แช่น้ำมาวะ ได้เอามาดา
มันเวียนเรือเลยมันเวียนเรือเลยบางเรียกบุญไปว่าบาเล่เนาะ บางเอาไม่ได้เลยสุมาเชียว วันว่าตีตีก็ไม่กินวิ่ง
โห
ต้องเอาลูกไม่กินน้องตีว่าโอ้โห
ถอยได้
ก็กำลังไม่ยก
ไปแล้ว
ไม่ประกอบรอกกันอีก แล้วไม่ก่อนผมว่า
ก็หมายแรกที่เราจะไปกันนะครับเป็นหมายร่องน้ำลึกนะเพื่อนกับเกม light jig นะครับ ก็หมายนี้เราจะมาลุ้นปลากระมงพร้าวนะครับหรือว่า GT นะเพื่อนแล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือปลาจวดเมี้ยนนะครับหรือปลาโบราณที่ทุกคนมาที่นี่ต้องตามหากันนะครับเขาก็จะอยู่ในร่องน้ำลึกนี้เลยเพื่อนๆก็ร่องน้ำนี้นะครับมีความลึกตั้งแต่10 เมตรนะครับถึง30กว่าเมตรเลยเพื่อนๆก็จะเห็นเรือพีชนั่นเพื่อนเป็นเรือของชาวบ้านนะครับก็มีหัวโทงนะครับเขามาตกปลากันทั้งนั้นเลยนะครับก็ไปลุ้นปลาวันนี้กันเพื่อนๆ ไป อืม โอ้ ครับ โอ้
อย่าคาดนะตัวไหนไม่เอานะ ตัวไหนไม่เอานะไม่เอาคาด
หุยมง
กัด
กัดหรือมั้ง
ตัวขัดของน้องไม่รู้
น่าจะกัดครับ
ไม่ใช่พันกัดไปหือเอามันเอา
เอาพันหมดแล้ว
ตึงอะเฮ้ยเย้ตัวนี้เหรอจังตึงอะ เบียร์ใช่ไหมพ่อใส่จำอย่างเดียว
อ๋อพัน พี่เอ็มเตรียมตะขอเดี๋ยว
เดี๋ยว พ่อนั่นพ่อหน่อย
ย่อย
พี่ชายข้ออะไรวิ่งก็ได้แหละจะนัด ติดตรงเดียวใช่ไหม
ของผมหลุดแล้ว
ก็บังเลย
เดี๋ยวพอเบ็ดขึ้นก่อน เดี๋ยวผมจัดการให้ป่ะ โอ้ยตัวแรกมาแล้วนะครับ ผมรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อยู่ถ่ายคนนั่นแหละก็ไปยิงข้างถ่ายเพื่ออุ้มตาม
อ๋อบังจัดการให้ไหม
เดี๋ยวบังยิงไป โคตรทางนี้
ครับ เดี๋ยวผมถ่ายพอดีแหละ <laughs> โอ้ย
เฮ้ยอันนี้มันขาวมึงเนาะขาวแดงไงมึง ว่าผมแดงแต่ว่าตามุงมันหมุดว่านี่
ถ้ามองมันน่าจะมดนะ
มันหมุดจังว่า
เก๋าไหมอ่ะ
ไม่ใช่เก๋าแล้วเนี่ย
เมียนเล็ก
ผมแดงวะ
ผงแดงมีด้วยตอนนี้นี่
ยังนะนู่ ต้องรำโลเลย
โอ้ย
ผมแดงแดงเขียว
โหของจริงครับ
จิกไปเลยน้องจิกไปเลย
โอ้แต่เมื่อกี้กัดของ
อุ้ยมาเลยมาเลยมุง
ผมต้องใช้เหยื่อที่อะไรครับ
ถามซี่ทันทีถามซี่ทันที
<laughs> ตัวแรก
มงช็อต
โอ้ยมงใหญ่เมียนเมียนแม่
อุ้ยดูสิ เมียน
เมียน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 
ทำไม่ทุกละเอียนไม่เคยได้ด้วยจริง
ตักครับไป
ตักดีด้วย
เมียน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 เลย
เมียนน้องเมียน
เมียนครับเมียนโอ้ยเมียนใหญ่
อุ้ย
ห้อง
ข้าวก็
เมียนเมียนเมียน
เมียนโอ้ไม่
เมียนเมียน
เมียน
ผมว่าปล่อยสายหน่อยนะระวัง
มา
เมียนใหญ่ โหเพื่อนไม่เคยเจอนะครับเมียนครั้งแรกเลย
ใหญ่แล้วครับใหญ่ครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเมียนใหญ่โอ้ยวังบ่าวครับ
ไม่เคยได้จริงๆบางเมียน้
โอ ย
ทีแรกเลยน้องทีแรกในชีวิตเลยโอ้โห
โอ้ยวังสุดยอด
ตัวนี้เกินขาเรือเลยวันนี้
โอ้ย โอ้ยใช่ครับเกินค่าเรือแล้ววันนี้
เกินขาเรือเลยน้อง
โอ้ยเมียน
โอ้ย
ครับเพื่อนๆก็ตัวแรกนะครับเป็นปลาเมี้ยนเลยเพื่อนเกินความคาดหมายนะครับก็ล่องน้ำนี้มีอยู่จริงนะเพื่อนตลอด 5-6 ปีที่เราออกที่มากันที่ระนองนะครับไม่เคยมีใครได้ปลาเมี้ยนเลยนะครับในทีมงานเรานะแม้กระทั่งตัวผมเองนะเพื่อนยังไม่เคยโดนเลยนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ไตก็ยังบอกว่าเป็นครั้งแรกของเรือเลยนะครับของไตเลยนะครับที่มีปลาเมี้ยนขึ้นมานะเพื่อนพามาหากันหลายครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครเคยเอาขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวนี้หลุดค่าเรือเลยเราต้องไปลุ้นกันนะครับท้ายคลิปนะเพื่อนเพื่อนอย่ารีบไปไหนนะครับท้ายคลิปนะเราไปลุ้นกันว่าปลาเมี้ยนจะขายได้เท่าไหร่นะครับจะโลละเท่าไหร่นะมีรายละเอียดแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลยไปลุ้นตัวต่อไปกันครับ
เมียนหน้าเมียนหน้าตอนนี้ก็เมียนเหมือนกันนะผมไม่น่าจ่ายก็ได้ มีใครใส่สักอันเลย
โดนแล้ว
มง โอ้ผ่าลงไปเนี่ยมง
มง
จับไหมจับยกลืด
เอา ตัวแรกครับโอ้ยวงเผาครับโอ้ยหลุดพอดี ตัวแรกโอ้ยเผาแล้วเพื่อนกัดเป็นจิกะลินะครับชัตตีจิกนะครับ แต่กัดกลางน้ำเลยครับ ครับ โอ้แดงเหี่ยว
อยากได้อยู่แต่ไม่ได้ที่
อุ้ยดูหลุด เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกองเหรอ อุ้ยอุ้ยกัดอีกแล้ว
อะไร
เลย
ไม่ต้องไปได้ยีซ้ำ
โอ้ย
ใหญ่มาตรงเรือนนะใหญ่มาตรงเรือน
ครับโอ้ย โอ้ยโคตรหนักอ่ะ โอ้ มองโอ้ย โอ้ยโอ้ยของครับไตโอ้ย โอ้ยของครับโอ้ยมังเปล่านะเพื่อนโอ้โห ตัวที่สองนะเพื่อนเป็นชัตตี้จิกนะครับ60 กรัม
รอบนี้ไม่ลูกเสียเงี้ย
ครับออกจากร่องน้ำเพื่อน3 ตัวนะเดือดมากนะครับโอ้ ยอมเลยมีเมียนนะครับปลาเมียนนะครับติดมาตัวหนึ่ง ครับเดี๋ยวไปแข้งคาวก่อนเพื่อน เลย ลูกนู้นเลยครับ ครับเดี๋ยวไปเจอที่หมายเพื่อน ไป เรามาถึงแล้วนะครับหินขาวในตำนานนะครับ ตำนานปลากระมง กระมงยักษ์ ลงไปก่อน ใช่โน่ก็ต้องไปตีหัวน้ำของโน่
ได้ และ จริงน่าจะยากตรงนี้ จิกน่าจะยาก
ก็เงียบมากนะเพื่อนๆทั้งเกม cast นะครับแล้วก็เกมป๊อปเลยนะครับ ก็เงียบผิดปกติเลยนะครับไม่มีปลามากัดเลยเพื่อนอาจจะไม่ใช่เวลากินของมันนะครับ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน
มีเชื้อผมเปิดเชื้อแล้วเมื่อกี้
ครับแล้วก็น่าจะไป light jig กันยาวๆเพื่อนๆวันนี้นะครับ ก็เกาะที่เห็นนั้นเป็นประเทศพม่านะเพื่อนเราอยู่ใกล้แล้วนะครับครับผมกินข้าวกันแล้วก็ไปตกกันต่อนะเพื่อนๆไป กินข้าวเสร็จโดนเลย เสียไหม
ได้อยู่ กัดกินกัดทิพย์ไง
ให้เหรอ โอ้ยย ใจเย็นนะใจเย็น
โอ้ใส่ตอน
โอ้ย มงเท้า
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้ยกินข้าวเสร็จเอาเลย
อัดมา อัดมา เบี้ยวิ่ง อัดมาเอ็มอัดมา
ข้อตาผมตายก่อน
เอ็มอัดมา ครึ่งโลนะ
ใหญ่ ใหญ่กว่ากูกล้อง เอ้ยเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โดนน็อกทีเนี้ยโดน
อุ้ย 2 โลได้ โอ้โห
โอ้โหใหญ่ครับ
โลได้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยสองกว่าออกจากหลังไงไหม
เอา
โอ้ยลงเถอะ
ขึ้นมาเอ็มอัด
พร้อมเลย โอ้ย
ใจรอดนะ
เย็น ครับไป โอ้โห โอ้ย เห็นไหม โอ้โห แชมป์คนใหม่
เก่าเอา
เขาสโลงอะ เฮ้ยสิจิน แค่บาง โอ้ ดอกแดงครับดอกแดง อ๋อก็ดอกแดง
เฮ้ยเราเลย
ได้แล้วไตตัวเนี้ย
ไม่ได้บอกคนตัวเด็กเดียว เย้ถามเลย อะไรวะ
เก๋าไหมครับ
ไม่มีเอาบะหมี่ เฮ้ยวะ เฮ้ยวะ
มันติดเหยื่อผมมาไหมครับ
กู
อุ้ยกูลองโอ้ยต่อยแข็ง โอ้ยกูเราใหญ่ อุ้ยกูเราหน้าหงไหมครับ โอ้ยกูเราเสื้อสองเสื้อสามเลย โอ้ย
มาแล้วแต่กล่องนี้กันกล่องมันไม่กล้ากอก
โอ้โห
ตามห้าอยู่ตามห้าอยู่ล่างหน้า
โห อ้าวมงครับ
เบียร์วิ่ง
กูเรานี่แหละ
หมุนโอ้ย
โอ้ยกูโอ้ยมง โอ้ย โอ้ยหมานจริงคนนี้
โอ้ บอกไม่ได้พอได้ถึงได้ไม่หยุดเลย กูเปลี่ยน
นี่ไอ้คิมก็
โอ้ยหนูที่รูเดิม
ดึงมาไหม
ฮะ
ก็วันนี้ปลากระมงนะเพื่อนถือว่ากินยากมากนะครับกินกองละตัวนะเพื่อนก็เราย้ายมาหลายกองแล้วนะครับก็วันนี้ไต่วิ่งให้ถึงเกาะพยามเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นเกาะพยามนะผมเคยมาแล้วนะกับไต่อีกคนหนึ่งนะเป็นการตีป๊อปนะเมื่อปีที่แล้วนะครับ บังบ่าวนะครับ โอ้ย ฮะ โอ้ยยกเลยครับผมโอ้ย ย้อยย้อยย้อย โอ้ยตัวนี้บอสโอ้ ย้อยขาดมันจะเข้ากองปั๊มปั๊มหน่อยโอ้ย โอ้ย ตัวนี้โคตรบอสเลย ก็เย็นมากแล้วนะเพื่อนก็6 โมงกว่าๆนะครับก็เราต้องวิ่งเข้าฝั่งแล้วนะครับก็กว่าจะถึงฝั่งน่าจะมืดเลยเพื่อนเพราะว่าเราออกมาไกลมากนะครับครับผมก็เดี๋ยวไปสรุปยอดปลานะแล้วก็ไปขายปลาเมี้ยนกันด้วยเพื่อนไป โอ้ไต่เข้ามืดเลย <laughs> ยอมเลย ครับหลง
ลงลง
ไม่ลงอ่ะ
มาจากบางเบนผมมาจากบางเบน
ผมมาจากคุระนู่น
ไม่เป็นไร
แล้วก็มาไม่ถูก
ไม่ใช่พี่ใหม่บอกว่านี่มาแล้ว
อ๋อ
เข้าแล้ว
อ๋อ
เข้าแล้วอยู่นี่
แล้วผมไม่เคยมาเลยในนี้
อ๋อ
นั่นแหละมาไกล
ไม่ใช่พี่ใหม่บอกว่านี่มา
ไม่ผม
พอแล้วไม่ได้ไปที่ไม่ได้ไปเยี่ยม
โอ้
ไม่ใช่ผมตอนที่โทรคุยกันครั้งแรกมันไม่มีสัญญาณแล้วก็ผมถ้าผมขับมาน่ะแป๊บเดียวแต่เนี้ย
เลย
ขายปลาเพื่อน
ผมก็รออยู่ที่นู่นเหมือนกัน
ปลาเมียน
ครับ
นี่มันตรงนี้เองนะ
โอ้ย
ได้ไหม
ได้อยู่ โอ้
โลเบี้ย
8 โล
8 โล
โอเค แล้ว
ฮะ
ได้บอก ไม่ได้นะ
7 โล 8
เจ็ดโลแค่นี้พอ
7 โลครึ่ง
เอาใจ
ใช่บอก
7 โล 6 อ่ะ
ใช่อ่ะ
ไอ้นี่เจ็ดโลหกได้
ฮะ
ใครรู้ได้
ถ่ายรูป
อืม
ถ่ายแล้ว
ใช่ไหมพี่ใหม่ใช่ไหมใครรู้สอบมาเลยเจ็ดโลหกก็ได้เจ็ดโลแปดก็ได้
7 โล 6นะ 7 โล
ครับ
8นะ7 โล
คือมัน
8 นะโอเคโอเค
เจ็ดโลหก
7 โล 6ก็ได้
7 โล 6อ่ะ
อ๋อ
ได้ไหม
ได้ปะ
ผมไม่เคยมา
ได้ปะ
ครับ
เมื่อกี้ขี่เลยไปดูเถอะ
ได้
มีน้ำแม่น้ำโลละ430
ได้ปะ
ขอ 45ได้ไหม บอกว่าผมมาไกล
อ๋อสีแดงหาสีแดง
45
45ได้
ได้ได้ได้
ครับได้อยู่
เดี๋ยวบอกว่านี่มาสีแดงใส่ใช่ไหม สีแดงหาสี แค่ไปเลย ไม่ได้ขายอะไรไม่ถูก
โอเค
ครับ
705
เพื่อไว้นะสีแดงหาสีใช่ไหม
ครับ
โอเค
405ครับโล
หมุนที่เบียร์
405
75 74 28 ดอก 2,000 กว่าบาท ยังดี เอาแล้วเอาแล้ว เอาทุกเลยไอ้โนประมูลได้5,000
3,420
ฮะ 3,420
ถ้า76นะ
ขอ 3,500 ได้ไหม
<laughs>
เอ้ยดูดีนะ430 450แค่ยังเลย ขายอ๋อขายอ๋อไม่ขายอ๋อไม่ได้
ถ้า 405 ก็เอาไปเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะ ใช่ใช่
อืม
อันนี้ราคาลงไปเลย450
อ๋อได้ได้ได้
ได้ ถ้า10 โลนี่คือแพงเลยใช่ไหม
ใช่4 โล4 5 4 โลใช่ไหม4 โลเพิ่มเลยบางกว่า
พันกว่า พันกว่าเลย
อุ้ย
ไม่ใช่ตัวผู้ตัวใหญ่เยอะเยอะนะ
นี่ตัวผู้
อันนี้ตัวใหญ่
นี่ตัวเมีย
ตัวใหญ่ครับ
ดูยังไง
อ๋อ
ตัวยังไงอะไรวะอันนี้ไหลใช่ไหมอ๋อ
อ๋อตูดมันตูดมัน
ใช่สองตัวอันนี้ไหลใช่ไหม
อืม
อันนี้ไหลไม่มีก็ตัวใหญ่สองไหลใช่ไหมสองอันใช่ไหม
อ่า
อันนี้ตัวผู้
แล้วถ้าตัวผู้ไม่ถึง10 โลนี่เท่าไหร่
4 โลประมาณ4 โลกว่าใช่ไหม700 800กว่า
800 กว่า
อ๋อโลกว่า
ใช่ 20 กว่าแล้วก็2,000
โอ้โห
โอ้20 โลก็2,000
2,000ใช่ไหม2,000แค่นี้นะสองใช่ไหมก็พ่อมา
มันแพงมันแพง
นาใช่ไหม
อ่า
ก็พ่อใช่ไหมนาใช่ไหม2,500ได้
โอ้ย
จริงๆใช่
2,500
ใช่ก็พ่อนา
ครับ
นาดีๆใช่ไหม
ครับ
3,000ได้ ตัวผู้นะตัวยัง
3,000
ตัวผู้ 3,000ได้
ไม่ใช่
โอ
โอ้โห้
ย
ถ้า
4,000ก็ได้
4,000ก็ได้
ได้ อะไรวะก็พ่อนาใช่ไหม
กระเพาะมันหนากระเพาะมันหนา
ถ้ากระเพาะมันหนาอ๋อ
ก็พ่อนานาใช่ไหม3,000
กระเพาะมันยาวหนา
ใช่3,000 4,000ก็ได้
อ่า
โอ้
เขาบอกบางก็ไม่ได้
และรู้ยังไงมันดูกระเพาะยังไง
ตรงยังไม่ได้นะพี่
น่า
ครับ
ตรงยังไม่ได้ตรงยัง800กว่า900กว่า1,000ขึ้นไปเลย
จะอ้วนอ่ะ
ตรงยังนะ
อ๋อถ้าตัวเมียไม่ได้
ตัวผู้ได้ตัวผู้ก็ไม่เป็นไร2,000ได้
ครับ
ก็พอไม่ได้ไหนใช่ไหมแต่2,000ได้
แต่นี่ตัวเมีย
นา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 นี่ก็
เขาแพงด้วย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 
ใช่ใช่ ใช่ไปเลย
ตัวนี้ตัวเมีย
ตรงนี้ครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
ก็เพื่อนๆปลาน้ำหนักอยู่ที่7กิโล6ขีดนะครับก็เป็นตัวเมียนะครับเขาก็เลยให้กิโลละ450นะเพื่อนๆเต็มที่แล้วนะครับถ้าเป็นตัวผู้นะครับไซส์ไม่ถึง10กิโลนะครับเขาจะให้อยู่ที่ 800-900 เลยเพื่อนๆอยู่ที่ความหนานะครับและถ้า10กิโลขึ้นไปกิโลพันกว่านะเพื่อนถ้าเป็น20กิโลขึ้นไปเลยก็ตก 2,000 กว่าถึง 3,000 4,000 ก็ได้นะครับอยู่ที่ความหนานะเพื่อนๆสำหรับตัวผู้นะครับแต่ถ้าตัวเมียไม่ถึงนะเพื่อนเพราะว่ากระเพาะตัวเมียเขาจะสั้นกว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งปลานะที่มีราคาแพงนะครับเพราะกระเพาะปลาเขาแพงมากๆนะเพื่อนๆ ส่วนปลารวมนะครับ ก็มีปลากระมงพร้าวนะเพื่อน7ตัวนะครับ ก็ใหญ่สุดประมาณ3กิโลนะครับ แล้วก็จะมีปลากุเลานะครับ แล้วก็ปลาเลยนะ พวกปลาเก๋านะครับใครที่อยากมาตกปลากับไต๋บังบ่าว สาครนะเพื่อนผมจะทิ้ง Facebook ไว้ให้นะครับแอดแล้วก็สอบถามได้เลยนะเพื่อนสำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ